Make love to you when you want me to, and I will not let go till you tell me to.
ทำไมถึงเลือกร้องเพลงนี้อะครับ เป็น ไม่มีเหตุผลครับผมมันเป็นความชอบส่วนตัวที่ เราอยากจะร้องอะไรเงี้ยเพราะเราฟังแล้วเรารู้สึกเราชอบเพราะดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้ว่าแค่นี้แหละ เราก็เคยไปร้องในมินิคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนั้นเราก็คิดว่าเราก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีมากเราก็เลยแบบอยากจะแก้ตัวอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบ ธีม prop อะไรเงี้ยเราเป็นคนคิดเองหรือเปล่า
ธีม prop เราเป็นคนคิดเองหรือเปล่า คิดเองครับผมเพราะว่าในแง่ของเนื้อหาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแนวเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่แล้วแล้วก็แบบว่า เราก็เลยคิดอะไรไม่ออกตอนนั้นจริงๆมันก็เป็น reference มาจากเพลงจักรวาลแห่งรักในคอนเสิร์ตนัตตอนทูเมนโชก็คือมันจะมี4เตียงแล้วก็จะมีสาวๆอยู่บนเตียงทั้ง4เตียงแล้วก็แบบเล่นกับสาวๆอะไรเงี้ยก็คงเอา reference นั้นมาใช้ในเพลงนี้ แต่อาจจะยกเตียงมาที่นี่ไม่ได้ก็เลยจัดเป็นแบบว่าโซนๆของแต่ละมุมไปละกันว่าแบบเราจะเล่นกับเขาตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
และสำหรับเพลงที่เราแต่งเองอ่ะ มีเรามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรเราถึงเลือก
เพลงที่แต่งเองนะครับตอนแรกนี่ขอบอกก่อนเลยมืดแปดด้านมากๆเพราะว่าไม่รู้จะแต่งเพลงออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าเราไม่มีเวลาคิดจริงๆอะไรเงี้ยตอนแรกเกือบจะใช้เพลงที่ทางพี่เขาเตรียมมาให้แล้วแต่ว่าเราก็อยากจะใช้แบบความสามารถของเราแบบในเพลงบ้างอะไรเงี้ยส่วนร่วมบ้างไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยจนได้ออกมาเป็นเพลงนี้แรงบันดาลใจมาจาก แฟนคลับนะครับความรักจากทุกๆคนที่แบบว่าส่งมาเหมือนแบบมันก็เป็นความรักอีกมุมใหม่นะที่แบบ ใครก็ไม่ค่อยพูดถึงกันหรอกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความรักแค่หนุ่มสาวหรือว่าอะไรแต่นี่มันเป็นความรักของคนหมู่มากซึ่งเราก็อยากจะตอบแทนเขาแล้วเราก็เลยแบบอยากแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
แล้วเรามีส่วนร่วมในงานเพลงชิ้นนี้อะไรบ้าง
ส่วนร่วมในเพลงชิ้นนี้คือทำนองทุกอย่างดนตรี groove อะไรเงี้ยตั้นก็คิดเองหมดเลยก็คือแบบแล้วก็ให้พี่ๆทางโปรดิวเซอร์ที่พี่ๆเขาช่วยด้วยว่าแบบยังไงอะไรเงี้ยส่วนเรื่องเนื้อร้องก็พี่เอกกับพี่สุรักษ์มาช่วยเขียนให้แล้วตั้นก็มีแก้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ให้มันเป็นตัวต้นมากขึ้นอะไรเงี้ย
กับโชว์วันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
โชว์วันนี้ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่าเราเครียดมากเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ blocking กับแดนเซอร์เพราะว่าเราแค่ซ้อมกันแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เราก็กลัวทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยกลัวมันพลาดกลัวอะไรแต่ว่า มันออกมาในรูปแบบนี้แล้วมันผ่านพ้นไปได้ดีก็รู้สึกโล่งใจมากๆอะไรดลใจให้ถ่ายปกแบบนี้เหรอครับ ตอนแรกเนี่ยคือกะจะไม่ถ่ายปกนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายจริงคือเราไปถ่ายละครตอนเช้าแล้วรถตู้มาช้าพอดีสวนกับพี่ทีมงานถ่ายปกพี่เขาก็บอกเฮ้ยงั้นต้นถ่ายกันตรงนี้เลยแล้วกันก็เอาเตียงมาตั้งไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าแล้วก็จัดไฟกันตรงประมาณนั้นประมาณ10นาทีแล้วก็ถ่ายตรงนั้นเลยประมาณ20ช็อต 10-20 ช็อตเนี่ยครับแล้วก็ได้เลยคือเขาก็เลือก reference มาให้เราว่าแบบตอนแรกจะให้ถอดเสื้อหมดเลยฮะแล้วก็ เราก็บอกพี่จริงเหรอให้ถอดเสื้อหมดเลยไม่ไหวนะแบบแห้งก็แห้งตอนนี้หุ่นไม่ดีเลยถ้าเกิดถอดไปนี่คือแทนที่จะได้คะแนนนี่คือโดนโหวตออกแน่ๆอะไรเงี้ยแบบงั้นพี่ขอเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วกันแล้วก็แบบอาจจะปลดกระดุมออกมาให้มันดูเซ็กซี่ตามเพลงอะไรอย่างงี้ก็เลยได้ออกมาเป็นรูปแบบนั้นคือไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรก ทำไมถึงยอมมันเป็นช่วงวิกฤตพี่ไม่งั้นไม่มีปกจริงๆก็เลยแบบพี่เขาก็บอกว่าพี่ต้อลพี่อยากได้อย่างนี้จริงๆนะต้อลขอร้องอะอะไรเงี้ยต้อลก็เลยแบบโอเคพี่เพื่องานต้อลก็เลยแบบ มาก็ได้อะไรเงี้ยเพราะปกติต้อล รู้กันอยู่ว่าต้อลขี้อายขนาดไหนที่แบบไม่ค่อยได้โชว์อะไรอยู่แล้ว เธอสร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉันจะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป ขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับทุกๆความรักทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ต้อลแล้วก็เพื่อนๆ AF ทุกๆคนนะครับ
ไม่ผมยืนจนเขินแล้วครับ
ทุกความรักมีค่าแล้วก็มีความหมายมากนะครับทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับไม่มีทุกคนวันนี้ไม่มีต้อลแน่นอนครับขอบคุณครับ